ความสามารถที่ถูกค้นพบ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน ความมั่นใจที่เขาไม่เคยปฏิเสธ เรื่องราวร้อยพันที่ผ่านมา ในชีวิตที่หลากหลายสไตล์ของเขา ถูกกำหนดไว้ณที่ใด สมาธิคือคำตอบตัวของเขาเอง นับถอยหลังเวลาจากนี้ไป ห้ามลืมหายใจออกนะ แต่หายใจเข้าได้ เพราะที่นี่ไม่มีสาวยาคูคอยปั๊มปอดให้คุณ เริ่มปฏิบัติการพร้อมกันณห้องประชุมแห่งนี้ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ
อะไรนะครับ
คือสงสัยอะค่ะว่าเวลาที่มีเสียงกรี๊ดดัง ๆ แบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
คุณโน้ตมีสมาธิอย่างไรที่จะสามารถดูแลควบคุมตัวเองในการทำหน้าที่บนเวทีได้อย่างดีเยี่ยมทุกๆครั้ง
อ๋อสำหรับเสียงกรี๊ดนี่ครับชินตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
ชินตั้งแต่
เป็นสิ่งที่ได้รับตลอดเลยตั้งแต่คลอดมากรี๊ดกันทั้งโรงพยาบาล จมูกออกมานึกว่าหัวนะฮะ
ผมรู้ว่าผมพูดไปแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อหรอกนะครับ
ค่ะ
คืออยู่ๆแหมอุดมคิกคาเคฮาปาจิงโกเยอะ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 แล้วแบบจะมาพูดเรื่องสมาธิอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ดันเป็นความจริงอะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนใกล้ๆตัวถึงจะรู้นะครับว่าที่ที่ทำอะไรมาได้ทุกวันนี้เนี่ย เพราะสมาธิเป็น เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังแต่ทีนี้เวลาให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยผมก็ขี้เกียจพูดเพราะมันดูเป็นดาราดาราสร้างภาพแบบ รักเด็กอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นั่งสมาธิ และทุกคนเลย คือแต่ทีนี้มันดันเป็นความจริงนะครับว่า ว่าเราได้ใช้สมาธิด้วยเอาคิดง่ายๆแล้วกันนะว่า บทเดี่ยวนี่นะฮะมันถ้าถ้าเป็นกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับมันจะหนาประมาณ อืมเกือบประมาณ ห้าสิบหกสิบ หน้านะครับ
อืม
ทีนี้ยังไม่มีปัญญาไปจำนะจริงๆ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงจะให้ไปเขียนสคริปต์แปะกับพื้นเวทีเหมือนนักร้องก็ไม่ได้เพราะมันเป็นการแสดงคนละอย่างใช่ไหมฮะพวกนักร้องเวลาจำเพลงไม่ได้ยังทำเป็นแบบ อ่าช่วยร้องตามกันหน่อย อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของผมมันเล่าไม่ได้นะเล่าแล้วแบบคนจะรอฟังอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องใช้วิธีความจำ ก็วิธีที่ลองมาหลายวิธีนะครับ โดยการท่องเป็นกลอนท่องเป็นอะไรอย่างที่เขาสอนให้จำมันจำไม่ได้ฮะพอไปนั่งสมาธิเนี่ยอันเนี้ยได้
ค่ะ
ใช้ได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ
ก็ ทุกครั้งก่อนจะแสดงนะฮะ ผมจะใช้เวลาประมาณสิบวันที่แบบตั้งใจนั่งจริงๆเลยนะครับ ก็อยู่นั่งเรื่อยๆนั่งบ่อยๆก็จะไปอยู่ที่วัดนะครับ แล้วก็นั่งทบทวนค่อยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยฮะฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะแต่มันมันดันทำไปแล้วฮะ แล้วก็ทำทุกเดี่ยวมาเลยนะครับ นอกจากจะช่วยทำให้จำได้แล้วนะครับมันจะ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นเท่าที่วิจัยมานะครับโดย
ค่ะ
สถาบันวิจัยเอด้าบางกะปินี่นะครับมันช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ครับก่อนหน้าประมาณ ตั้งแต่เรียน เพาะช่างนะฮะตอนนู้นฮะ เพาะช่างก็ สิบกว่าปีสิบห้าปีโดยประมาณ
ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องมา
ต่อเนื่องครับแต่ไม่ใช่แบบคนเคร่งศีลธรรมแบบว่า
ค่ะ
นั่งตัวตรงต้องนั่งทุกวันตรงเวลาอย่างเงี้ยนะครับแต่ ทำอยู่เสมอเสมอนะครับเมื่อเมื่อต้องการสมาธิเพราะว่าเชื่อนะครับมีความเชื่อว่าสมาธิจะทำให้เกิดปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีสมาธิปัญญาก็ไม่เกิด
อืม
นะครับการทำสมาธิก็เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรล่ะคือ ใจคนเราเนี่ยนะครับใจปกติของทุกคนนะฮะอันนี้ผมอุปมาแบบโง่ๆไปนะครับคือมันจะซัดสายไปเรื่อยนะครับเราตื่นเช้ามาแล้วก็จะมีแต่เรื่องของคนอื่นแล้วพี่ญาติพี่น้องการบ้งการบ้านเพื่อนแฟน เล็บขบเคิบมันก็เลยซัดสายไปเรื่อยนะครับ
อืมค่ะ
แต่การสมาธิคือการ รวมใจมาครับ หยุดแล้วรวมใจ เสมือนกันเขาใช้แว่นขยายฮะ แว่นขยายเอาไปส่องกระแดดใช่ไหมครับ
อืม
แล้วให้มันรวมแสง ถ้าเรานิ่งพอนะครับ มันก็จะสามารถเป็นไฟเผากระดาษ เผาอะไรเล่นเหมือนที่เราตอนเด็กๆได้นะครับแต่เราถือแว่นขยายแต่นะแต่มันก็ไม่สามารถรวมอะไรได้มันเผาอะไรก็ไม่ได้นะครับ คล้ายๆอย่างนั้นเองสมาธิก็คือการแบบ รวมหยุด รวมแล้วก็พอหยุดปุ๊บมันจะมีพลังนะฮะเหมือนกับที่เราทำไฟเกิดขึ้นในกระดาษนั้นได้นั่นเองครับ ผมก็ เวลาที่ผมต้องการพลังใจครับ ในการ เรียนการเล่นการพูดการจำการคิดการอะไรเงี้ยก็ใช้สมาธิอยู่ข้างหลังนะครับ วัดที่ไปนั่งเนี่ยง่ายๆเขาบอกว่าให้นึก คือง่ายๆหยุดหยุดคิด หยุดคิด ง่ายที่สุดเลยหยุดคิด นึกอย่างเดียวคิดกับนึกไม่เหมือนกันนะฮะคิด มันจะลึกนึกมันจะเบาๆนะฮะ
อืม
นึกนึกอย่างเดียวพอเนี่ยนึกเล่นๆตอนนี้เราก็ทำได้นะครับโดยไม่ต้องหลับตาสมมติ นึก ขวด ชาเขียวนะฮะเข้าไปอยู่ในกลางท้องตอนนี้ ไปอยู่ยัง ทันทีเลยนะเห็นไหมเขียวอยู่กลางท้องเลยนึกว่าตัวเราไม่มีไส้นะตอนนี้ตอนนี้เราไม่มีไส้ไม่มีไส้กันนะในท้องเหมือนถังถังกลมๆใบหนึ่งนะฮะเนี่ยขวดชาเขียวอยู่ย่อขวดชาเขียวลงมาสักประมาณขนาดขวดลิโพ ทำได้ไหมฮะ นึกมันอยู่อย่างเดียวเนี่ย ชาเขียว ชาเขียวนึกอยู่เขียวชาเขียวมันจะมีมันจะมีน้ำกระป๋องมาลีมาแทรกไม่เอาชาเขียวชาเขียว อย่ามีเรื่องมีทุก คืออะไรมาก็ไม่เอาอ่ะเอาอย่างเดียว อันนี้ผมอุปมาง่ายๆนะแต่ที่วัดเนี่ยให้นึกของที่ดูบริสุทธิ์ใสๆหน่อยนะครับจะได้ จะไม่ไปไม่ไปโยงใยกับสิ่งอื่น เช่นถ้านึกลูกบอลลูกบอลมันพอนึกลูกบอลย่ามจะติดมาด้วย อ่ะลูกบอลลูกเล็กๆกลมๆอย่างเงี้ยกลมๆเท่าเท่าเท่าสักประมาณขนาดเนี้ยเท่าลูกปิงปองอ่ะเห็นไหมเรานึกหรือนึกเป็นลูกปิงปองเดี๋ยวมันจะเด้งมันจะดึงมันนึกเป็นลูกแก้วใสๆใสๆเหมือนเพชรเลยฮะเนี่ยตอนนี้นึกเห็นมาแล้วไหมฮะ นึก ใสปิ้งอยู่กลางท้องนึกเล่นๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นั่ง แค่นี้จบ นั่งมองลูกแก้วไป จริงๆก็เป็นการรวมใจไปที่จุดจุดเดียว ลูกอื่นมาไม่เอา มีหน้าใครโผล่มาไม่คิดไม่สนนึกอยู่อย่างเดียว เนี่ยก็นั่งมองไป เคยไหมฮะแบบว่าพอใจมันตกไปที่สมาธิเนี่ย ถึงแม้จะมีเสียงทีวีข้างบ้านเราก็ไม่ได้ยิน ใครทะเลาะกันอยู่เสียงรถผ่านอะไรไม่ได้ยินนะ อุปมาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเอา สมมุติเรานั่งดูทีวี แม่เรียกไปกินข้าวเคยไหมไม่ได้ยินเสียงแม่เรียก เพราะใจเราไปอยู่กับทีวี กำลังจดจ่ออยู่กับว่า อีตัวอิจฉาในละครหลังข่าว มึงจะอิจฉาไปไหน มึงกลัวคนไม่รู้เหรอว่ามึงอิจฉาขนาดนี้ เอ๊ะอย่านะ ใช่แม่เรียกมากินข้าวไม่ได้ยินใจเราไปจดจ่อ แต่ยังไม่เป็นสมาธินะก็คือแค่จดจ่อเฉยๆกับเรื่องนี้แต่สมาธินี่มันไม่มีความอิจฉาหรือความเกลียดชังอะไรอยู่มันจะนิ่งๆแล้วมันเป็นความสุขอย่างประหลาดเลยนะครับ เพราะ ผมส่วนมากผมจะนั่งก่อนนอนนะฮะก่อนนอนผมจะเอาหมอนขึ้นมาพิงไว้ข้างฝา ผมก็นั่งไปนั่งไป ยี่สิบนาที อย่างน้อยก็สิบห้านาทีนะครับนั่งไปนั่งนั่งถ้าเก่งๆหน่อยก็จะยาวขึ้นไปอีกพอนั่งปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วมันจะเป็นท่าอัตโนมัติครับคือจากนั่งไปเรื่อยงองอสงบสงบดำดิ่งยืดขาไปล็อก นี่เป็นท่าเข้าถึงธรรมของผมครับ ตื่นเช้ามาก็จะสดชื่นนะฮะว่าหลับไปด้วยใจที่เป็นสมาธิ แบบงองอ
อย่าไปสนใจมันอย่าไปแยแสเหมือนคนมาตื้อขอยืมเงินน่ะไม่ให้ยืมไม่สน กูจะนั่งมองชาเขียวของกูอยู่ ไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้น คือช่วงเวลาช่วงนั้นน่ะ เห็นแก่ตัวเรานะครับถือเป็นการเห็นแก่ตัวของเรา ซึ่งไม่เดือดร้อนใครนะเพราะว่า เราอยากจะหยุดแล้วเราอยากสงบ
ค่ะ
ซึ่ง รู้สึกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ใช่ไหมครับสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีสิ่งนี้ทำให้ตัวเองนะฮะไม่เห็นเป็นไรเลยก็โทรศัพท์ก็ปิดไว้ก่อนใช่ไหมครับ
อืม
คือผมว่าคนเราควรจะมีเวลาให้กับตัวเราเองอ่ะอันเนี้ย
แบ่งเวลาให้ตัวเองค่ะ
เนาะเพราะจริงๆเราส่วนมากพอตื่นเช้ามานะเราจะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นทั้งนั้นเลยครับคุณลองไป นึกนะนึกเล่นๆนะฮะตื่นมาเราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นทั้งนั้นเลยครับ อาบน้ำแต่งตัวใส่โคโลนอยากจะให้คนอื่นได้กินอยากจะให้แฟนรู้สึกว่านี่แต่งตัวอยากให้คนนั้นชม คือพยายามจะทำไปเรียนเพื่อให้ครูเห็นว่าเราเก่งด้วยนะหรืออะไรเงี้ยไปมันจะเป็นคนอื่นอ่ะอ่านหนังสือพิมพ์ก็เป็นไปสนใจเรื่องคนอื่น นะฮะแล้วเผลอๆไปสงสารซัดดำสงสารคนอื่นอีกสงสาร เรายังไม่ได้แบ่งมาให้สนใจเรื่องเราเลยนะดูแล้ว